นาฬิกา จับเวลานะครับ 4 โหมด รุ่นนี้ จะมีรีโมทด้วยนะครับ รีโมท 4 ปุ่ม แล้วก็ มีปุ่มด้านข้างด้วยครับผม แล้วก็มี output เป็น สายต่อกระดิ่งครับ กรณีนำไปใช้ต่อกับ สัญญาณเตือน 220 โวลต์ ตำแหน่งปุ่มด้านข้างนี่ก็จะเหมือน ที่รีโมทเลยนะครับ A start B stop C reset แล้วก็ D เป็นเปลี่ยนโหมดครับผม อันนี้เป็นโหมดเวลาอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการ เปลี่ยนโหมดก็กดตัว D ครับผม ปุ่ม D ค้างไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยครับ ก็จะเป็นโหมด นับขึ้นครับผม เป็นโหมด 2 นับขึ้นก็จะขึ้นเวลาสูงสุดมาแวบหนึ่ง จากนั้นก็จะมารอที่ 00 เพื่อรอกด start ครับ เดี๋ยวจะลองกด start ดูนะครับ กด A start ครับ เริ่มนับครับผม กด B stop ครับ กด C reset ครับ เริ่มใหม่ จากนั้นเราจะกดเปลี่ยนโหมดเป็นนับลงครับ ก็กดตัว D ก็จะไปเป็นโหมดที่ 3 ครับ นับลง ก็จะขึ้นเวลาค่าสูงสุดที่เราตั้งนะครับ 10 นาที เดี๋ยวเราจะลองปรับตั้งค่านะครับ กดตัว B ปุ่ม B ค้างครับ จนขึ้นหลัก 1 นาทีครับผม จากนั้นก็ กดปุ่ม A เพื่อตั้งค่าครับผม เดี๋ยวเราจะตั้งค่าได้ถึง 99 นาทีครับ โหมดนับขึ้นกับนับลง ได้เลขที่ต้องการแล้วกดปุ่ม B ครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งเป็น 10 วินาทีนะครับ แล้วกดสุดท้ายจะเซฟจะกระพริบเพื่อให้รู้ว่าพร้อมทำงานครับผม ผมจะกดเริ่มนับนะครับ ปุ่ม A ตอนนี้สามารถกดหยุดได้นะครับ กด B หยุด กด A เดินต่อครับ เมื่อถึงค่า 00 ก็จะกระพริบครับประมาณ 10 วิ แล้วก็มีสัญญาณเป็นไฟ 220 โวลต์ออกมาที่สายครับผม กรณีต่อกระดิ่ง เมื่อนับเสร็จแล้วก็จะ มารออยู่ที่ 10 วิเหมือนเดิมครับ ที่ค่าเริ่มต้น จากนั้นผมก็จะกด โหมดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นโหมดจับเวลานับลง 20 นาทีสำหรับ กีฬาไก่ชนครับผม กดเหมือนเดิมครับ กด A start ครับ เริ่มนับ แล้วกด B stop ครับ กด A start เดินต่อได้ แล้วกดตัว C ก็ reset เป็นค่าเริ่มต้น 20 นาทีใหม่ครับ แล้วกดตัว D ทีหนึ่งก็จะไปวนเป็นโหมดนาฬิกาครับผม โหมดนาฬิกานี่ก็ จะเป็นเวลาปกติครับ สามารถ กดตั้งค่าได้ครับผม กดตัว B ค้างนะครับ จากนั้นก็ปล่อย ก็จะขึ้นเลขเดือนมาครับผม ต้องการเปลี่ยนนะกด A ครับ ถัดไปก็เป็น วันที่ 29 ครับ ถ้าไม่ต้องการเปลี่ยนก็ข้ามไป อันนี้เป็นปีคศครับผม 2024 ถัดไปก็ตั้งชั่วโมงครับ ผมเปลี่ยนใหม่เป็น 12 นาฬิกาครับผม อันนั้นก็เป็นเลขนาทีครับ 13 นาที IN ครับผมค่าชดเชยเวลา วันละกี่วินาทีนะครับ นี่ชดเชยตั้งเป็น 4 วินาทีครับ ถัดไปเป็น ON ครับผม เป็นการตั้งค่ารีเลย์ให้ทำงานกี่วินาทีครับ สมมุติผมตั้งไว้ 5 นะครับ ก็คือให้รีเลย์ทำงาน 5 วินาที ให้ดังนาทีที่เท่าไหร่นะครับผมให้ดังตอน ดังทุกชั่วโมงนะครับ ตอนนาทีที่ 7 นะครับ มันก็จะ ทุกชั่วโมงนะครับ เช่นเที่ยง 7 นาที บ่ายโมง 7 นาที บ่าย 2 7 นาที ก็คือดังวันหนึ่ง 24 ครั้งครับ ก็คือดังทุกชั่วโมง กรณีใช้โหมดดังทุกชั่วโมงนะครับ ส่วน FN นี่คือเป็นการเลือกตั้งค่า ถ้าตั้งค่าเป็น 1 นี่คือ ให้เข้าไปใช้ในโหมด ตั้งค่าเตือนแบบระบุชั่วโมงนาทีครับ ตั้งค่าได้ตั้งเตือนได้ 10 ครั้งต่อวันนะครับ ผมเปิด FN เป็น 1 นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่ารีเลย์ได้ว่าให้ดังกี่วินาทีนะครับ ผมตั้งไว้ 10 วินาที อันนี้ก็จะเป็น H1 นะครับ H1 ก็คือ เลขชั่วโมงครับ ผมตั้งไว้ 2 นาฬิกา M1 ก็คือ นาทีครับ ก็ H1 รวมกับ M1 ก็จะเป็น 2 นาฬิกา 5 นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นตอนตี 2 5 นาที ออดก็จะดังนะครับ ไฟ 220 ก็จะออกมาที่สายต่อกระดิ่งนะครับ ก็จะดังเป็นเวลา 10 วินาทีครับผม นั้นก็ H2 M2 H3 M3 ไปเรื่อยๆครับผม ยัน HAMA ครับผม ก็รวมทั้งหมด 10 ครั้งต่อวันครับผม กรณีตั้งเตือนระบุ ชั่วโมงนาทีครับ อันนี้เป็นปรับค่าความสว่างนะครับ ไปถึงค่าสุดท้าย BR ครับผม Brightness นะครับตอนนี้ค่าความสว่างเป็น 12 นะครับ ผมจะปรับให้เป็นค่าความสว่างต่ำสุดเลยนะครับ เป็น 1 ครับผม กดตัว B ผ่านไปตั้งค่าเสร็จแล้วครับ จึ๊บความสว่างก็จะลดลงครับ ต่ำสุด จากนั้นเดี๋ยวจะลองเข้าไปตั้งค่าความสว่างเป็น ปรับ F ถ้าปรับ FN เป็น 0 นะครับ ก็คือจะ ออกไปที่โหมดตั้งค่าความสว่างนะครับผมจะตั้งค่าเป็น 18 แล้วกันครับ ค่าความสว่าง 18 ตั้งค่าได้ทั้งหมด 20 ระดับนะครับ ค่าความสว่าง 18 ครับ กรณีนาฬิกาหยุดเดินนะครับ เราก็จะ สามารถใช้ปุ่ม กดเข้าโหมด เพื่อตั้งค่าให้นาฬิกาเดินได้ครับ คือกดปุ่ม stop ค้างไว้นะครับ แล้วก็ reset หนึ่งทีครับผม จากนั้นก็ปล่อยปุ่ม stop ครับ ก็จะ ขึ้น E01 มา E01 ก็คือเป็นโหมดเวลาปกตินะครับ อันนี้เข้าโหมดด้วยปุ่มครับผม โหมด 2 เป็นโหมดนับขึ้นครับ E02 E03 โหมดนับลง E04 นี่โหมดนับลง 20 นาทีครับ E05 นี่คือล้าง memory ทั้งหมดครับผม อันนี้นะครับถ้านาฬิกาหยุดเดินก็ปรับมาที่ E05 นะครับ พอได้ E05 แล้วก็กด ปุ่ม stop ครับผม พอแป๊บหนึ่งหน้าจอก็จะขึ้นตัว E นะครับ จากนั้นเสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม reset หนึ่งครั้งครับผม โหมดการทำงานก็จะเด้งไปอยู่ที่โหมด 2 ครับผม โหมดนับขึ้น นาฬิกาก็จะเริ่มเดินนะครับ แต่ต้องเข้าไปตั้งค่าต่างๆใหม่นะครับ เช่น นี่ครับ ค่าเวลา ในโหมดนับขึ้นนับลงก็จะเป็น 99.99 ครับ ก็ต้องเข้าไปตั้งใหม่นะครับ อันนี้โหมดเวลาปกตินะครับ เราก็ กด B เข้าไปตั้งค่าต่างๆ ให้เป็นปกติครับผม วันเดือนปีชั่วโมงนาที นี่ครับ IN ก็เราก็ตั้งค่าให้เป็น 4 นะครับ พอล้างแล้วก็จะเป็น 00 หมดนะครับ FN ก็ เป็น 00 เหมือนกัน แล้วก็เข้าไปตั้งใหม่หมดนะครับ กรณีล้างแล้ว ค่าความสว่างแล้วก็เลือกตามต้องการครับ เรียบร้อยครับผม